ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถหรูๆหราๆอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคันนี้ปีโคตรใหม่หน้าใหม่เรียบร้อยกับเจ้าคันนี้นะครับผม MG3 HYBRID เป็นตัว X นะคุณผู้ชมนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคุณผู้ชมนะรถปีใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมปี 2024 บอกเลยว่าใครอยากได้รถเล็กๆนะคุณผู้ชมนะราคาไม่แพงมาก 300,000 กว่าๆใครมีงบประมาณนี้นะคุณผู้ชมมาจัดคันนี้ได้สวยๆอย่างนี้นะครับผมนี่เดิมโรงงานนะคุณผู้ชมนะสีฟ้าสวยงามมากๆนะครับมาดูกันว่าออปชันของเขามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ข้างหน้านี่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์สวยๆอย่างนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีกล้อง 360 จัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผมนี่ข้างหลังของเขาก็จะเรียบหรูอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดให้แบบนี้เป็นหูกระต่ายอย่างนี้นะครับผมข้างหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังจัดให้นะคุณผู้ชมนะกล้องรอบคันนะครับผมมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนี่คุณผู้ชมนะก็จะกว้างๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคุณผู้ชมเบาะตรงนี้เนี่ยสามารถพับกันได้นะครับผมแยกกันซ้ายขวาเลยนะคุณผู้ชมนะใครอยากขนของใหญ่ๆนะคุณผู้ชมนะก็สามารถขนได้นะคุณผู้ชมนะใครขับรถคนเดียวขับรถ2คนอย่างเงี้ยคันไม่ใหญ่มากก็คือใช้งานในเมืองนี่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคุณผู้ชมนะคันนี้นี่บอกเลยว่าใช้คำว่ารถสภาพมือหนึ่งในราคามือสองนะคุณผู้ชมนะคันนี้มือสองก็มือหนึ่งก็600,000กว่าบาทแล้วนะจัดมือสองให้มือสองนี่เหลือแค่300,000กว่าเท่านั้นเอง300,000กว่านะคุณผู้ชมนะเอาในส่วนของภายในกันบ้างภายในเป็นยังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมนะนี่บอกเลยว่าสภาพของเขานี่ 90% บวกบวกอาจจะ 95 บวกบวกเลยก็ได้นะคุณผู้ชมนะก็รถปีใหม่มากนะครับผมเป็นเบาะ two-tone นะคุณผู้ชมเป็นเบาะหนังสวยๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นของเขาเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะคุณผู้ชมกับรถแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย multifunction นะคุณผู้ชมนะสามารถควบคุมจออะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผมเป็นรถไฮบริดหน้าปัดเดินไมล์เป็นหน้าปัดเดินไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะจอตรงกลางเป็นจอ touch screen นะคุณผู้ชมนะสามารถรับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้ครบหมดเลยนะคุณผู้ชมใครอยากได้แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ไม่พลาดห้ามพลาดเลยนะคุณผู้ชมนะมีคันเดียวนะคุณผู้ชมนะรถสวยๆอย่างนี้บอกเลยว่ามีคันเดียวราคานี่จับต้องได้สุดๆนะข้างหลังกว้างๆนะคุณผู้ชมนะมันไม่เล็กนะบอกก่อนข้างนอกนี่เหมือนเล็กแต่ข้างในนี่กว้างมากมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะสภาพนี่บอกเป็นไงคือแบบผมแทบไม่ต้องทำอะไรกับรถคันนี้เลยมันใหม่มากๆคุณผู้ชมไมล์ต่ำพันอ่ะไมล์ต่ำพันแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแน่นอนนะเรามาดูในส่วนของหน้าเครื่องกันบ้างนะคุณผู้ชมนะหน้าเครื่องก็จะเรียบหรูอย่างนี้เลยสลักคำว่าไฮบริดไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมนะเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะคุณผู้ชมนะใช้งานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะหรูๆอย่างนี้จัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วเป็นไงความเงาความกริบนี่ไม่มีชนหนักนะครับผมนี่น็อตไม่เคยแกะเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะคุณผู้ชมนะรถปีใหม่ๆอย่างนี้สภาพแบบนี้สภาพนางฟ้ามากๆเป็นรถมือหนึ่งในราคามือสองนะคุณผู้ชมนะใครพลาดนี่บอกเลยว่าเสียดายมากๆนะคุณผู้ชมราคาแค่ 300,000 เองมีคันเดียวเท่านั้นเองนะครับผมใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ MG3 HYBRID Plus เป็นตัว X นะคุณผู้ชมนะจัดคันนี้ได้เลยมาดูที่เต็นท์เราได้เลยนะครับผมที่ราชพฤกษ์ทีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมทิ้ง contact เป็นไลน์ไว้ด้านล่างนี้เลยใครอยากได้แคปรูปส่งมาตามไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ